สวัสดีค่ะ อ่า นจพชมรมเพื่อคนพิการจังหวัดเลยค่ะ อ่า พันธกิจของเรานะคะ เราก็เหมือนส่งเสริมสร้างความเข้มแข็งพัฒนาศักยภาพคนพิการ แล้วก็สร้างผู้นำคนพิการเพื่อดำเนินกิจกรรมของอ่าคนพิการที่เป็นประโยชน์ในชุมชนนะคะ ชมรมเพื่อคนพิการจังหวัดเลยค่ะ มีอ่าได้จ้างงานมาตรา ศูนย์ห้า ของคนพิการจำนวนหนึ่งคนนะคะ คือนางสาวนกแก้ววงป้องค่ะ ตำแหน่งพนักงานบริการทั่วไปนะคะ อ่าชมรมเพื่อคนพิการจังหวัดเลยแต่ก่อนก็มีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานประจำอยู่แค่อ่าหลักๆก็คือสามคนนะคะ แล้วก็ทำให้หน่วยงานของเราอ่ะ เราทำงานทั้ง สิบสี่ อำเภอนะคะ ก็เลยทำให้หน่วยงานของเราไม่สามารถที่จะบริการได้ทั่วถึง แต่พอได้คนพิการเข้ามาช่วยงานนะคะ มันก็มาแบ่งเบาภาระเรื่องอ่าช่วยทำงานธุรการนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ทำเอกสารงานบริการประชาชนตัดจัดเตรียมเอกสารหรือต้อนรับคนที่มาเข้าทำงาน เหมือนเวลามีกิจกรรมอบรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะช่วยของเรานะคะ ได้อย่างอ่าเป็นระบบแล้วก็ เพิ่มประสิทธิภาพให้กับหน่วยงานของเรานะคะ ให้สามารถบริการผู้ที่มาติดต่อได้ทั่วถึง เพราะชมรมเพื่อคนพิการจังหวัดเลยเป็นศูนย์บริการคนพิการทั่วไปด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนกแก้ววงป้อง เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวค่ะ ตำแหน่งงานพนักงานบริการทั่วไปค่ะ ก่อน ก่อนที่จะได้รับการจ้างงานนะคะ ก็ มันทำ เอ่อ มันทำให้ มีความเป็นอยู่ที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากว่า รายรับ กับรายจ่าย ซึ่งมันไม่ เสมอกัน มันทำให้สภาพครอบครัว ความเป็นอยู่ในครอบครัว เอ่อ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ส่งผลให้ สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง ทำให้เริ่มมีอาการเจ็บป่วย ทำให้ ความเป็นอยู่ ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลังจากที่ ได้รับโอกาสการจ้างงาน ก็ได้รับการพัฒนาทักษะ ได้เรียนรู้การทำงาน สร้างความภาคภูมิใจให้กับตนเอง มีรายได้ หรือมีบทบาทในสังคม ทำให้รู้สึกว่า มีคุณค่าและได้การ และได้การยอมรับในสถานะสมาชิก ที่มีส่วนร่วมในสังคม เป็นคนพิการต้นแบบ ส่งผลให้ เกิดแรง จูงใจในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และสามารถใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีและเป็นอิสระมากยิ่งขึ้น การออมและอาชีพเสริม มีการวางแผนทางการเงิน แบ่งเงินเพื่อเป็นการเก็บออม ฝึกทักษะด้านอาชีพใหม่ เพื่อทำอาชีพเสริม เช่น ขายผลผลิตจากการปลูกผักและผลไม้ ที่เป็นอาชีพเสริม ซึ่งทำได้จาก บ้านและครอบครัวช่วยกันปลูกและดูแล ทำไม้กวาดพลาสติก ส่งโรงงาน ซึ่งทำให้ เพิ่มรายได้และความมั่นคงในระยะยาวให้กับตนเองและครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ เรื่องการดูแลสุขภาพ เรื่องของสุขภาพจากการได้ทำงานประจำ ทำให้ มีการตื่นนอนเป็นเวลา การขับถ่ายที่เป็นระบบ การกินอาหารที่ควบคู่ครบถ้วน การออกกำลังกายอย่างเหมาะสม เกิดการเคลื่อนไหวทางร่างกายมากขึ้น ทำให้สุขภาพดีขึ้น จากการที่ เป็นเบาหวานอยู่ ต้องกินยาและพบหมอสองเดือนครั้ง ด้านการทำงานเป็นกำลังสำคัญ ในการสนับสนุน ทำงานภายในหน่วยงานช่วยเหลือเจ้าหน้าที่เพื่อนร่วมงานด้วยความเต็มใจ ตั้งใจมีระเบียบและความอดทนในการทำงาน ทำให้หน่วยงานดำเนินงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมทัศนคติที่ดีของเจ้าหน้าที่ต่อ ความหลากหลายและสร้างบรรยากาศแห่งความเข้าใจ ความเท่าเทียมและความร่วมมือในที่ทำงานค่ะ ก็ขอขอบคุณบริษัทกาแฟพันธุ์ไทยจำกัด ที่ให้การสนับสนุนการจ้างงานคนพิการ ในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ